สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูหมี่กรอบซอสส้มครับเป็นขนมทานเล่นที่อร่อยแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยนะครับตัวหมี่เนี่ยมีความกรอบรสชาติหวานอมเปรี้ยวแถมมีความหอมของผิวส้มแมนดารินด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถทำทานทำขายหรือจะทำเป็นของฝากในช่วงเทศกาลต่างๆก็ได้นะครับรับรองว่าใครได้ทานเนี่ยจะต้องติดใจแน่นอนครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นผิวส้มแมนดารินนะครับเราจะใช้ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะครับใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับต่อไปเป็นน้ำส้มซันควิกนะครับเราใช้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมครับต่อไปเป็นน้ำเปล่าสามร้อยกรัมเกลือครึ่งช้อนชาน้ำตาลปี๊บสองร้อยกรัมแล้วก็เส้นหมี่อบแห้งตราไวไวหนึ่งห่อน้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเรามาเตรียมเส้นหมี่กันก่อนนะครับวันนี้เราใช้เส้นหมี่อบแห้งตราไวๆเราไม่ต้องนำไปแช่น้ำนะครับเราจะทอดแบบแห้งๆแบบนี้เลยนะครับเนื่องจากวันนี้ daddy ใช้น้ำมันในการทอดเนี่ยไม่เยอะนะครับเราก็เลยจะต้องนำเส้นหมี่เนี่ยมาตัดครึ่งแล้วก็คลี่เส้นหมี่ออกอย่าให้มันจับตัวกันเป็นก้อนนะครับมันจะได้โดนความร้อนทั่วถึงกันครับถ้าเพื่อนๆทอดกระทะใหญ่ๆใช้น้ำมันเยอะๆไม่ต้องใช้วิธีนี้ก็ได้นะครับเราใส่ไปเป็นก้อนเวลาทอดลงไปเนี่ยมันก็จะฟูขึ้นมาได้เลยนะครับแต่วันนี้เราใช้น้ำมันไม่มากนะครับเราก็เลยจะต้องคลี่เส้นหมี่ออกแล้วก็แบ่งทอดทีละน้อยนะครับมันก็จะได้ฟูกรอบทุกเส้นเลยครับ พอเราเตรียมเส้นหมี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมตั้งน้ำมันในกระทะให้ร้อนเลยครับ daddy จะเปิดไฟแรงตั้งน้ำมันจนควันขึ้นเลยนะครับพอน้ำมันร้อนได้ที่แล้วเราก็ใส่เส้นหมี่ลงไปทอดได้เลยครับพอเราใส่เส้นหมี่ลงไปเส้นหมี่ก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับเสร็จแล้วเราก็กลับด้านทอดให้กรอบทั้งสองด้านเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำมันได้เลยครับเพื่อนๆต้องพยายามคุมไฟให้น้ำมันเนี่ยมันร้อนอยู่ตลอดเวลานะครับเส้นหมี่เนี่ยมันถึงจะฟูกรอบครับเราก็ค่อยๆทอดแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดเลยนะครับขั้นตอนต่อไป daddy จะใช้ที่ขูดชีสมาขูดเอาผิวของส้มแมนดารินมาใส่ลงไปในน้ำซอสด้วยนะครับตัวน้ำซอสเนี่ยจะได้มีความหอมเพิ่มมากขึ้นครับตัวส้มแมนดาริน daddy จะแช่เบกกิ้งโซดาทิ้งไว้ประมาณสักสิบนาทีนะครับจากนั้นเราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยเพราะว่าเปลือกของส้มเนี่ยอาจจะมีการเคลือบแว็กมาได้นะครับขั้นตอนนี้เราต้องล้างให้สะอาดเลยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีที่ขูดชีสแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถปอกเอาผิวที่เป็นสีส้มเนี่ยออกมาแล้วก็สับให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำน้ำซอสส้มกันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำเปล่าลงในกระทะตามด้วยน้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลมะพร้าวครับ เสร็จแล้วเราก็เติมน้ำส้มซันควิกลงไปครับ แล้วก็เติมเกลือตัดรสชาติให้มันเค็มนิดๆนะครับ เสร็จแล้วเราเปิดไฟกลางๆนะครับ แล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนส่วนผสมเนี่ยละลายเข้ากันครับ พอน้ำซอสเนี่ยมันเริ่มเดือดแบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะเติมผิวส้มซันควิกลงไปครับ ตัวผิวส้มซันควิกเนี่ยจะช่วยเพิ่มความหอมให้กับซอสส้มของเราขึ้นมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังจะทำให้ซอสส้มของเราเนี่ยมีสีส้มสวยงามด้วยนะครับ จากนั้นเราก็เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะครับ ใช้ไฟกลางเคี่ยวไปเรื่อยๆ คนไปเรื่อยๆ อย่าหยุดคนนะครับ ไม่งั้นตัวน้ำซอสเนี่ยมันอาจจะไหม้ตรงก้นได้นะครับ คนไปเรื่อยๆ น้ำซอสก็จะงวดลงประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆลองใช้ตะหลิวเนี่ยเช็คดูนะครับ วิธีการก็คือเรากวาดตะหลิวไป ถ้าน้ำซอสเนี่ยมันแหวกเป็นเส้นยาวไปจนสุดทางแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ตัวน้ำซอสของเราก็พร้อมที่จะไปคลุกกับเส้นหมี่แล้วนะครับ ขั้นตอนนี้เราเบาเป็นไฟอ่อนสุดเลยนะครับ จากนั้นเราก็นำเส้นหมี่เนี่ยลงไปคลุกกับน้ำซอสเลยครับ เราจะสับเส้นหมี่เนี่ยให้หักเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าเส้นหมี่กับน้ำซอสเนี่ยให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยครับ คลุกเคล้าไปเรื่อยๆจนเส้นหมี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีส้มจนไม่มีสีขาวปนเลยนะครับ ขั้นตอนนี้เรายังใช้ไฟอ่อนสุดอยู่นะครับ นี่นะครับ ใช้ตะหลิวสองอันเนี่ยคลุกเคล้าแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ พอเส้นหมี่เปลี่ยนเป็นสีส้มทั้งหมดแบบนี้แล้วก็ถือว่าใช้ได้ครับเราก็ตักออกจากกระทะมาพักไว้บนถาดนะครับ เพื่อให้เส้นหมี่เนี่ยมันคลายความร้อนลงครับ นี่นะครับ พอเราตักใส่ถาดแล้วเราก็เกลี่ยให้แผ่ออกแบบนี้นะครับ เพื่อให้เส้นหมี่เนี่ยมันคลายความร้อน ตัวเส้นหมี่ก็จะได้กรอบเร็วขึ้นครับ ขั้นตอนนี้เนี่ยตัวเส้นหมี่ก็ยังจะมีความหนืดของซอสส้มอยู่นะครับ เราจะต้องพักไว้จนเย็นสนิทแล้วเส้นหมี่ก็จะกรอบทั้งหมดเลยครับ ขั้นตอนนี้เราสามารถนำมาปั้นขึ้นรูปเป็นรูปต่างๆได้เลยนะครับวันนี้ daddy ก็จะปั้นเป็นลูกกลมๆคล้ายๆกับลูกส้มนะครับ หนึ่งกล่องเนี่ย daddy ก็จะปั้นให้ใส่ได้ประมาณหกลูกนะครับ นี่นะครับ เราก็นำมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ แล้วก็จัดเรียงใส่กล่องได้เลยครับ เวลาเราปั้นเนี่ยเราก็คลึงเบาๆให้เป็นลูกกลมๆนะครับ ไม่ต้องออกแรงบีบจนแน่นนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลามันเย็นแล้วเนี่ยตัวหมี่ก็จะแข็งจนเกินไปครับ เพื่อความสวยงามนะครับ daddy จะนำใบเตยมาตัดให้เป็นสามเหลี่ยม เพื่อตกแต่งให้คล้ายๆกับเป็นใบของส้มนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ไอเดียของเพื่อนๆเลยนะครับ เราก็จัดเรียงใส่กล่องแบบนี้นะครับ จากนั้นเราพักทิ้งไว้จนหมี่เนี่ยเย็นสนิทเลยนะครับ ก่อนที่เราจะปิดฝาครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับเมนูหมี่กรอบซอสส้มครับ เป็นเมนูของว่างทานเล่นที่ทานเพลินแล้วก็อร่อยมากๆเลยนะครับตัวหมี่เนี่ยมีความกรอบรสชาติหวานอมเปรี้ยว แล้วก็มีความหอมของ กลิ่นเปลือกส้มแมนดารินด้วยนะครับ เหมาะมากๆที่จะเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลต่างๆได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ